เมื่อคุณพบหมายเลข แปด เจ็ด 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 นั่นคือสัญลักษณ์ที่เทวดาประจำตัวสื่อสารผ่านตัวเลขมาถึงคุณ หากคุณพบเจอมันอยู่บ่อยๆ คุณก็ต้องมาใส่ใจความหมายของมันแล้วล่ะ หมายเลขแปด ได้ปรากฏหนึ่งครั้ง มันเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ ส่วนหมายเลขเจ็ดนั้นปรากฏขึ้นถึงสามครั้ง เป็นการขยายอิทธิพลเพิ่มพลังงานของเลขเจ็ดให้มีพลังมากยิ่งขึ้น หมายเลขเจ็ดเกี่ยวข้องกับการที่จิตของคุณได้ตื่นรู้ และเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของคุณได้พัฒนามากยิ่งขึ้น เมื่อตัวเลขชุดนี้มารวมกันนะคะ แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด มันเกี่ยวข้องกับการที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ และจิตของคุณได้ตื่นรู้มากยิ่งขึ้น คุณควรใส่ใจไปที่การรักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองเป็นแล้วคนอื่นก็จะรักคุณและคุณจะได้รับความรักมากมาย รักตัวเองให้เป็นรักยังไงก็คือคุณควรใส่ใจที่ความรู้สึกของคุณ ทำในสิ่งที่คุณพึงพอใจนะคะ แล้วก็อยู่ในเขตของตัวเองนะคะ ไม่ล้ำเส้นคนอื่น เลขนี้เทวดาบอกว่าคุณประสบความสำเร็จแน่นอนกับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเททำลงมานั้นนะคะ แล้วคุณก็เดินไปตามความมั่นใจในตัวเองนะ เดินไปตามเส้นทางของตัวเองนะคะ คุณสามารถที่จะใช้ทักษะความสามารถความรู้ที่คุณมีเอามาเป็นอาชีพได้นะคะ มาประกอบอาชีพ คุณสามารถสร้างอาชีพขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรักนะคะ คุณทำในสิ่งที่คุณรัก มันสามารถที่จะสร้างเงินได้นะคะ นอกจากนี้แล้วเทวดายังต้องการสื่อสารความหมายของตัวเลข แปดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า นำเลขโดดสองบวกเก้ามีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด นำเลขโดดหนึ่งบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับ สอง ความหมายของเลขสองนั้นนะคะ เกี่ยวข้องกับความสมดุล ความเป็นคู่ ความเสียสละ ความรัก ความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ นี่ก็คือข้อความของตัวเลข แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด ที่เทวดาสื่อสารมาถึงคุณ นอกจากนี้คุณสามารถฟังความหมายของเลขสองเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูพูนจะเอาลิงก์แปะไว้ให้